สวัสดีครับ คุยดวงกับซุปเอ็กคลิปนี้เราจะมาคุยเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังนะครับ นอกจากคนที่เกิดวันอาทิตย์แล้ว ผู้ที่มีเลขหนึ่งในวันที่เกิด มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคดังต่อไปนี้โรคหัวใจ โรคความดันโลหิต โรคเกี่ยวกับดวงตา หรือสายตา อาหารที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคความดันและโรคหัวใจ ได้แก่ เมนูปลา โดยเฉพาะปลาทะเล เพราะไขมันจากปลาทะเล สามารถช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือด และช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ผลไม้ที่มีรสไม่หวานจัด เช่น ส้มเขียวหวาน ฝรั่ง กีวี แก้วมังกร กล้วย แอปเปิ้ล สับปะรด ช่วยลดไขมันในเลือด และบำรุงร่างกาย พืชตระกูลถั่ว ช่วยลดคอเลสเตอรอล และป้องกันการเกิดโรคหัวใจ และบำรุงหัวใจ ผักใบเขียว เช่น ผักคะน้า ผักโขม บรอกโคลี จะช่วยบำรุงหัวใจ อาหารไขมันต่ำ เนื่องจากอาหารที่มีไขมันสูง จะก่อเกิดไขมันในกระแสเลือด จนไปเกาะตามผนังหลอดเลือด ทำให้มีความดันโลหิตสูง สาเหตุหลักการเกิดโรคหัวใจ ข้าว ขนมปัง และธัญพืชที่ไม่ผ่านการขัดสี จะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือด และคอเลสเตอรอลในเลือด ลดลง อาหารที่บำรุงดวงตา และบำรุงสายตา ได้แก่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ที่อุดมไปด้วยวิตามินเอ วิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยในการมองเห็น ป้องกันเซลล์ดวงตาถูกทำลาย ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม และต้อกระจก อะโวคาโด ในอะโวคาโดมีลูทีน เบต้าแคโรทีน วิตามิน บี หก วิตามินซี ช่วยบำรุงสายตา ดวงตาสดใส เปล่งประกาย ป้องกันอาการตาฟาง และช่วยชะลอความเสื่อมสภาพตามวัยของดวงตา ผักใบเขียว เช่น ผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง ผักคะน้า ผักตำลึง อุดมไปด้วยสารลูทีน และซีแซนทีน สารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินเอ ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันเซลล์ในตาเสื่อม ป้องกันโรคต้อชนิดต่างๆ แครอท มีสารวิตามินเอ เบต้าแคโรทีน และลูทีน ป้องกันการเสื่อมสภาพของดวงตา ป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืน ช่วยบำรุงดวงตาให้สดใส แข็งแรง ไข่ ในไข่แดง มีสารลูทีน ซีแซนทีน และซิงค์ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม ปลาแซลมอน มีวิตามินอีสูง และมี ดี เอช เอ ทำให้ดวงตาชุ่มชื่น แก้ปัญหาคนที่ตาแห้งได้ จบไปแล้วนะครับ คุยดวงกับซุปเอ็กเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เช่นเคยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีคอมเมนต์อะไรที่จะเสนอแนะ เชิญด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐ สวัสดีครับ